ไอ้ต้อม ของเจ้าคือใหญ่แท้ฮึอีหลีเดะ
ป๊าด อยู่นำกันมาตั้งโดนเจ้าเพิ่งรู้นะว่าของข้อยใหญ่
ข้อยก็เพิ่งรู้นี่ล่ะอีหลี
อ้อ
เพิ่งเห็นนี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดได้ของ
มันก็
มันใหญ่เนาะ เจ้ามักบ่ล่ะใหญ่ใหญ่
มักแหล้วมันก็ใหญ่เอาพูโล
จั่งใดของมันใหญ่เนาะ
สร้างว่าแท้ข้อยละอู้ยใหญ่เอาพูโลพะงาน ไอ้ต้อมห่วยข้อยเว้านำเจ้าอยู่เจ้าไปฮอดไสนี่
เอ้า เอ้า ข้อยก็ภูมิใจเนาะ
โอ้ย
ของข้อยมันใหญ่เนาะ
เจ้าว่าข้อยหมายถึงอิหยัง
เอ้า
ข้าวโพดนี่ มีแต่ฝักใหญ่ๆที่เจ้าปลูกนี่
โอ้ย
<laughs> ว้าย
เออ ก็ข้าวโพดนี่ล่ะ ข้อยก็ว่าข้าวโพดนี่ล่ะมัน้ใหญ่
โอ ย จักแล้ว
โอ้ ข้อยก็บ่ได้คิดไปฮอดไสดอก ข้อยก็แนมข้าวโพดอยู่
ก็ละบ่เว้านำข้อยเลยเหม่อลอยยิ้มอยู่ข้อยก็ว่าอยู่ <laughs> มึงแหน่มีแต่ฝักใหญ่ๆของเจ้านี่อุ้ย
เอ้า เอ้า พู้นหวัดดีพี่น้อง
เอาพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มาพบๆกันเช่นเคยค่ะ กับไร่คำสอน Channel
อ๊า ขึ้นหัวคลิปมาเจอของใหญ่เลยเว้ยสาวยุ
ใหญ่อีหลีเด้อล่ะ <laughs> เบิ่งแหน่
มันใหญ่เนาะ ก็สิว่าจั่งใดซั้นมันก็ใหญ่อยู่
พี่น้อง เบิ่งแหน่
ข้อยก็บ่ได้เถียงดอกมันก็ใหญ่อยู่
มีแต่ใหญ่ๆพี่น้อง พู้นน่ะภูมิใจคักหลายเนาะของเพิ่นใหญ่เนาะ
อ้า ธรรมดาเนาะ
<laughs>
ข้าวโพดก็ใหญ่เนาะ
บ่าวต้อมเจ้าพาข้อยมาหมุนอิหยังอยู่ในนี่ มันคันคายรู้บ่
อือ คันคายก็อดเอาตั่ว
โอ้
ความสุขเนาะ
ย
ความสุขของพี่น้อง
ห้อง ห้องแอร์ก็มีอยู่ก็บ่พาข้อยไปแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องสาวอยู่แล้วเหงื่อแตกเสื้อผ้าก็บิดได้ละร้อนแรงค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว เออขายข้าวโพดแล้วข้อยสิพาเจ้าเข้าห้องแอร์เลย
<laughs> บ่าวต้อมก็มีแต่ว่าป่ะๆเข้าป่าเข้าป่ามื้อใดก็มื้อนั้นค่ะพี่น้องบ่าวต้อม
เอ้า ข้อยมักชวนผู้สาวเข้าป่าตั่ว เจ้าบ่รู้
<laughs>
ครับพี่น้อง เข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลยมันสิยาว
อาๆๆเราสิออกแม่น้ำทั้งห้าบ่ดบุ
ครับพี่น้อง ในคลิปนี้นะครับก็สิมาพาพี่น้องมา
ค่ะ
อ่า รู้จักนะครับ ในเรื่องของ อ่า การให้น้ำเนาะ เพราะว่ามี มีหลายคนนะครับ หรือว่ามีคอมเมนต์มานะครับว่าข้าวโพดเนี่ยเราควรจะให้หยุดให้น้ำตอนใดเนาะ หยุดให้น้ำกี่มื้อ ข้าวโพดอายุกี่มื้อ
ถึงจะได้เก็บเกี่ยวเพิ่นว่า
แล้ว อ่า แล้วมีวิธีสังเกตแนวใด อ่า ว่าข้าวโพด อ่า ช่วงไหนควรจะเหมาะที่สุดสำหรับการหยุดให้น้ำหรือว่าการเซาให้น้ำนะครับ อ่ะ โอเค
ค่ะ
ก่อนอื่นก็สิมาเว้าถึง อ่า ข้าวโพดก่อนเนาะ ข้าวโพดนะครับ อ่า ในช่วงอายุข้าวโพดได้ประมาณ อ่า สี่สิบห้ามื้อหลังออกหมอย
ไหมไหมไหม
เออครับ หลังออกหมอย โอ้ ไหม
ไหมโอ้บ่าวต้อมนี่
หลังออก ครับ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ <laughs> บ่ล่ะ
เจ้าคิดอีหยังอยู่นี่ บ่ล่ะ
<laughs> ข้อยเอิ้นหมอย บ้านข้อยเอิ้นหมอย
โอ้ยก็เว้าสู่พี่น้องฟังก็ให้มันเป็นตาฟังแหน่เขาเอิ้นไหม
<laughs> โอเค โอเคครับ อ่าโอเค
<laughs>
<laughs> เข้าใจแล้ว <laughs> ครับ สี่สิบห้ามื้อหลังออกไหมนะครับ อ่า
ค่ะ
ข้าวโพดจะแก่ ข้าวโพดออกไหมปึ๊บ นับไปอีกสี่สิบห้ามื้อข้าวโพดเราจะแก่ อ่ะ แล้วทีนี้ในช่วงที่ข้าวโพดแก่หรือว่าถ้านับเป็นสัปดาห์นะครับ จะอยู่ประมาณช่วง อ่า สัปดาห์ที่สิบสามถึงสิบแปดนะครับเนาะ
ถึงสิบแปด ประมาณนี้
อ่า ถ้านับเป็นมื้อเนาะครับเนาะ อ่า ประมาณแปดสิบ
แปดสิบ
อ่า ถึงหนึ่งร้อยวันนะครับเนาะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยมื้อนะครับ
ประมาณนั้น ค่ะ
ช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ข้าวโพดแก่นะครับ เพราะว่า อ่า ในแต่ละพื้นที่แต่ละทำเลแต่ละสถานที่นะครับข้าวโพดจะแก่บ่พร้อมกันแล้วแต่ปัจจัยสัมผัสหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง แล้วที่นี่นะครับข้าวโพด อ่า ในทางสรีรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สรีรวิทยาซื่อๆ
เออ อ่า นะครับ ในทางสรีรวิทยาของข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเนี่ย เขาจะสุกแก่นะครับ สุกแก่ สุกแก่แล้วก็เขาจะ ถ้าข้าวโพดสุกแก่เนี่ย ถ้าเราให้น้ำไปเนี่ย ข้าวโพดก็จะบ่มีประโยชน์ บ่ได้รับประโยชน์จากตรงนั้นเนาะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในช่วงที่ก่อนที่ข้าวโพดจะแก่หรือว่าข้าวโพดกำลังเป็นน้ำนมนะครับ
ค่ะ
เราก็จะให้น้ำอย่างพอเพียงอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับข้าวโพดนะครับ เขาก็จะ อ่า ต้องการน้ำเพื่อที่จะดึงดูดพวกธาตุอาหารต่างๆนะครับ อ่า ขึ้นมา ขึ้นมาเลี้ยงนะครับผลผลิตนะครับ
ค่ะ
หรือว่า อ่า ในส่วนของฝักเมล็ดนะครับเพื่อที่จะสร้างแป้งนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ให้ฝักมันตึง มันตึง มันตึงนะครับ
<laughs> เต็งตึงจังสิล่ะค่ะคือของบ่าวต้อมนี่
ตึง ฝักมันตึง <laughs> ตึงอยู่บ่ไสตึงบ่
ตึงแล้วพุ่นน่ะ
เจ้าตึงตึงบ่เจ้า
ตึงตึง
โอ้ตึงดีตัวละ <laughs> นะครับ
<laughs>
ให้ฝักมันตึงพี่น้อง แล้วนะครับข้าวโพด เมื่อข้าวโพดสุกแก่นะครับ เราจะหยุดให้น้ำมันนะครับ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าข้าวโพดนะครับ ในทางสรีรวิทยาศาสตร์
วิทยา พี่น้องเพิ่นสิสับสน <laughs> สรีรวิทยา
อ้อ
เออ
<laughs> ข้อยก็ลวงเลยเนาะ ข้อยไหลไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> นะครับ
เออ
ในด้านของ อ่า สรีรวิทยานะครับ ข้าวโพด เมื่อข้าวโพดสุกแก่นะครับ หรือว่าข้าวโพดอายุได้ประมาณ อ่า เก้าสิบถึง ถึงหนึ่งร้อยมื้อนะครับ ข้าวโพดแก่เนี่ย เวลาเราให้น้ำไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้น้ำฝืนให้น้ำต่อไปเนาะ
ค่ะ
ข้าวโพดจะบ่ได้รับประโยชน์
เป็นหยังข้าวโพดมันคือสิบ่ได้ประโยชน์ของมันก็ดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงอยู่แหมบ่ต้อม
ต้นข้าวโพดน่ะมันได้รับประโยชน์จากน้ำอยู่ แต่ว่าฝัก หมายถึงว่าฝักเนี่ย ในส่วนของฝักข้าวโพดแก่เนี่ย หรือว่าในส่วนของเมล็ดเนี่ย ที่เราจะเก็บเกี่ยว
ค่ะ
เป็นเมล็ดแห้งเอาไปขายเนี่ย มันจะบ่ได้รับประโยชน์จากน้ำ
อื
อืม
ม จั่งซี้นี่แม่นบ่
แม่น
แล้วถ้าเจ้าเดะบัดนี้
ฮะ ข้อยนั่นบ่
เออ
ถ้าข้อยบ่มีน้ำข้อยก็เบิดประโยชน์คือกัน แม่นอยู่บ่
ถ้าข้อยขาดน้ำเดะบัดนี้
ฮะ
ถ้าข้อยขาดน้ำเดะบัดนี้
ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าขาดน้ำเจ้าก็ตายแล้ว
แม่นบ่
เพราะฉะนั้นบ่ บ่ยากดอกน้ำข้อยหลายอยู่ ข้อยเอาน้ำให้เจ้าดู๋อยู่ เดี๋ยวข้อยสิจัดให้ดอก
ถังใหญ่อยู่น่ะ
ย้ายน้ำถังใหญ่อยู่
บ่ เอ้า เราไปไกลแล้ว กลับมาหาพี่น้องเถาะ <laughs> กลับมาหาพี่น้องเถาะ
โอเคครับ <laughs> นะครับ อ่า สิเว้าให้พี่น้องฟังเด้อบัดนี้ ในช่วงที่ข้าวโพดแก่นะครับข้าวโพดแก่เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ข้าวโพดนะครับ ฝักข้าวโพดนะครับ จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่า อ่า ข้าวโพดเนี่ยจะเริ่มสะสม อ่า น้ำหนักแห้งนะครับ ไว้ในเม็ดนะครับ ซึ่งเวลาเราให้น้ำไปเนี่ย ข้าวโพดจะบ่สามารถที่จะดึง ดึงน้ำดูดขึ้นมาใช้ในการเจริญเติบโตของฝักของเมล็ดนะครับ
ของเมล็ด ของฝัก
เพราะฉะนั้นเราบ่ต้องไปให้เด้อพี่น้องเด้อ
สังเกตจั่งใดบ่าวต้อม ส่วนใดของมัน
เอ้า ก็สังเกตง่ายง่ายพี่น้อง ข้าวโพดแก่เนี่ยมันสิเป็น อ่า สีแข็งแข็งครับ สีแข็งแข็งเพราะว่า อ่า ในส่วนของ
โอ้แข็งตั่วล่ะเนาะ
ว้าย เจ้า
อ้าวนอกอ่าๆเราไปไกลแล้วเรา
มันสิไปไกล มันสิไปไกล มันก็แข็งอยู่อีหลีนั่นล่ะ
<laughs>
นะครับ นะครับ มันจะสีแข็งแข็งนะครับ ออกสีเหลืองเหลืองนะครับ เราแกะเมล็ดออกมาเบิ่งเนี่ย แป้งมันจะเต็มนะครับเนาะ แป้งมันจะเต็ม หรือว่าสังเกตที่เวลาเราแกะเมล็ดออกมาแล้ว ที่โคนเมล็ดนะครับ ถ้าเมล็ดแก่เต็มที่นะครับ มันจะมีเนื้อเยื่อสีดำนะครับ อันภาษาอังกฤษว่าหยังเกาะ
อ่า Black Layer เด้
โอ้โธ่ เจ้าคือเก่งแท้วะ
บ่ได้เดะ
บ่ เจ้าอย่าหนีไปเอาผัวฝรั่งเดะ
<laughs> บ่ขอผัวนิโกก็พอแล้ว
โอ้ ข้อยก็แหล่อยู่
<laughs>
<laughs> นะ เอานะครับ ในช่วงที่ข้าวโพดแก่เต็มที่นะครับ จะมีเนื้อเยื่อสีดำนะครับ อ่า ตรงนั้นนะครับ จะเฮ็ดให้นะครับ การส่งผ่านนะครับ การส่งผ่านของ อ่า ธาตุอาหารจากลำต้นนะครับ จากลำต้นส่งเข้าไปเลี้ยงเมล็ดนะครับ
นี่ค่ะ
จะสิ้นสุดลงนะครับพี่น้อง เว้าง่ายง่ายคือท่อน้ำเลี้ยงที่มันเคยดูดเอาพวกสารอาหารจากต้นข้าวโพดนะครับ ดูดขึ้นมาจากขี้ดินมาสะสมไว้ในลำต้น ลำต้นส่งมาเมล็ด ตรงนั้นจะสิ้นสุดลงนะครับ เมื่อข้าวโพดแก่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราให้น้ำมานะครับ
ค่ะ
มันก็สิบ่มีผลอิหยังต่อการเจริญเติบโตของข้าวโพดนะครับเนาะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ความชื้นนะครับ ความชื้นของข้าวโพดเนี่ย จะเริ่มลดลงครับ ความชื้น ความชื้นจะเริ่มลดลงนะครับ ข้าวโพดก็จะแห้งเนาะ ก็จะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ข้อควรระวังเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำมานะครับ สาวยูมันสิเป็นหยัง เว้าสู่พี่น้องฟังดู
ข้อควรระวังก็คือ เวลาที่เฮาให้น้ำในระยะเวลาที่เฮาสมควรจะหยุดนะคะพี่น้อง ก็คือที่บ่าวต้อมเว้าไปเนาะค่ะ ถ้าเฮาให้น้ำไปจนกว่า
เว้าง่ายง่ายคือตอนข้าวโพดมันแก่อ่า
แม่นค่ะต
ถ้าเรายังฝืนให้น้ำอยู่
แต่เฮายังฝืนให้น้ำอยู่ยังให้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก็บเกี่ยวจั่งซี้ค่ะ คืออ่าความชื้นในฝักจั่งซี้นะค่ะ มันก็จะช้าลงและอายุการเก็บเกี่ยวมันก็จะช้าไปเรื่อยจั่งซี้นะค่ะ
แม่น แม่น จากที่ได้เกี่ยว อั่น
เร็วๆร้อยยี่สิบมื้อจั่งซี้ <chuckles>
ในเดือน จากที่ได้เกี่ยว อั่น เดือนมีนานะครับ แทนที่สิมีเงินไปใช้หนี้ ธ.ก.ส. ใช้หนี้ ธ.ก.ส. อั่น เขาให้สิ้นสุดภายในเดือนมีนา
<chuckles> เอ้า เจ้ามีหนี้อยู่ติ เจ้าคือรู้ <chuckles> เจ้ามีหนี้อยู่ติ <chuckles>
ฮะ บ่ข้อยบ่มีหนี้ โอ้ ข้อยบ่มี สร้างว่าข้อยบ่มี
<chuckles> เจ้าคือเสียงสูงแท้
อ้าว บ่มี บ่มีหยังวะ ข้อย โอ้ ข้อยรวยกะด้อ
โอ้ สร้างว่าแท้
เอานะครับ <laughs> จากที่ได้มี
<chuckles>
จากที่ได้เก็บเกี่ยวภายในเดือนมีนานะครับ
ค่ะ
มันสิยืดระยะออกไปนะครับ เพื่อ เพื่อหยัง เพราะว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเม็ดข้าวโพดมันบ่แห้งจักเทื่อก็สิกลายเป็นพู้นแหล้ว
แม่นค่ะ
ต้นเดือนกลางเดือนเมษาพู้นแหล้วพี่น้องมันก็สิช้า
เมษาไปพู้นแหล้วค่ะแม่นค่ะมันก็จะยืดไปอีกค่ะ
เนาะครับ มันก็สิยืดไปอีก ก็สิบ่มีเงินไปใช้หนี้ธ.ก.ส.
เขา ค่ะ <chuckles> น้ำ น้ำที่เราให้มาเนี่ย คือมันก็จะบ่ได้มาเลี้ยง บ่ได้มาสะสมในเมล็ดแล้วนะคะ มันก็จะไปเลี้ยงลำต้น
อ่า
ลำต้นเขาก็จะบ่แห้ง
บ่แห้งบ่เหี่ยว
บ่แห้งบ่เหี่ยวใบมันก็จะยังเขียวจั่งซี้นะค่ะ
บ่ได้เก็บจักเทื่อ
แต่ว่าฝักก็พอแล้วจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง
สรุปเลยนะครับ ข้าวโพดแก่เซาให้น้ำ โอเคนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ข้าวโพด ข้าวโพดแก่ แก่ส่ำใด จับเบิ่งเม็ดครับ เบิ่งเม็ดเบิ่งสีแข็งแข็งนะ
แข็งแข็ง แม่น
เบิ่งเม็ด แป้งเต็มนะครับ แป้งเต็ม แป้งเต็ม ฝักเปลืองแป้งเต็ม หยุดเลย หยุดให้น้ำเลย
แม่นค่ะ
หรือว่าถ้านับเป็นอายุนะครับ
นี่ค่ะ
ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยมื้อนี่หยุดเลย
ค่ะ
หยุดให้น้ำเลย จะให้น้ำครั้งสุดท้ายก็เมื่อข้าวโพดอายุประมาณแปดสิบมื้อเนาะครับเนาะ ช่วงข้าวโพดแก่นะครับ
ค่ะ
เต็มที่ เต็มที่ แปดสิบมื้อนี่เต็มหมดแล้วนะครับเนาะ โอเค
ช่วงเราใกล้จะหยุดเนี่ยค่ะ
เซาให้น้ำเลยนะครับเนาะ
ช่วงเราใกล้จะเซาให้น้ำเนี่ย ให้ให้เต็มที่เลยค่ะพี่น้อง ให้เขาเอามาเลี้ยงเลย
อ่า
ให้ให้เต็มที่
อ่า ครับ
แล้วช่วงที่เราจะหยุดเนี่ยแปดสิบมื้อเนี่ย เราหยุดได้เลยทีนี้ให้ให้เต็มที่แล้วก็หยุดให้เลยค่ะทีนี้
ครับ
ปล่อยให้ลำต้นปล่อยให้ลำต้นเขาแห้งไปเลยค่ะแห้งแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง
ปล่อยแห้งเลยปล่อยแห้งเลย ครับ ปล่อยแห้งเลยพี่น้องให้เม็ดมันแห้ง
นี่แห้ง
ให้ฝักมันแห้ง แห้งหมดซุสิ่งซุอย่างนะครับเนาะ
ฟัก แห้งๆเลย
โอเค แต่ว่าคนอย่าฟ้าวแห้งก่อนเด้อ เพราะว่า <laughs> ถ้าคนแห้งแล้ว มัน
มันเป็น มันสิเกิดอิหยังขึ้นบ่ต้อม
ฮะ
อา
ตายตั่วเนาะ สร้าง
<laughs> แม่นบ่
<laughs>
โอ้เจ้าก็บอกข้อยแหน่ข้อยละกำอยู่บ่ออกจักเที่ย
เดี๋ยวจะไปกำมันหลายเห็นมันคนใหญ่ก็อย่าไปกำมันหลายเถอะเว้ย
ข้อยละกำมันอยู่
เอ้าโอเคส่ำนี้ล่ะมื้อนี้คลิปนี้
โอ้ย
มายืนเว้าสู่พี่น้องฟังคันคายอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ บ่ต้องก็เบิ่งแหน่ล่ะค่ะพาสาวยุเข้ามาเบิ่งแหน่เปียกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
เอ้า เออไว้เดี๋ยวข้อยสิพาไปอาบน้ำเย็นๆ
<laughs>
<laughs> โอเคครับเอา
ค่ะ
เอาฝาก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 
ค่ะ เราสองคนก็บ่มีหยังหลายค่ะก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะค่ะ <laughs> นี่ค่ะก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาพี่น้องเก็บเกี่ยวเนาะ
ขนาดบ่มีหยังหลายเดะนี่ปาไปสิบกว่านาทีแล้วพี่น้อง อ่า
ว่าเราเก็บเกี่ยวแล้วแล้วผลผลิตเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
เก็บเกี่ยว อี พี สุดท้าย
อี พี สุดท้ายค่ะของข้าวโพด <laughs>
จักแม่นอีพีที่เท่าใดตอนนี้ สิบแล้วบ่ในเรื่องของข้าวโพดน่าจะน่าจะเกือบเกือบสิบแล้วนะ
แปด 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 แปดบ่
แปดเอ่อ อี พี นี้ อี พี ที่เก้า อี พีเก็บเกี่ยวเป็นสิบพอดี
น่าน่าจะ ค่ะ ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง
ครับ ตั้งแต่กระบวนการแรกปลูกจนถึงเก็บผลผลิตเนาะครับเนาะเราเฮ็ดเป็นอี
ค่ะ ค่ะ
พี อี พี ไว้พี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งเนาะครับเนาะเอาโอเค
ค่ะ ค่ะ โอเค โอเคค่ะพี่น้อง เราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆของเราสองคนหน่อยค่ะ ไร่คำสอน Channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้พวกเราสองคนหน่อยด้วยค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ